สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ สัจจนิรันดร์กัน สัจจนิรันดร์คืออะไรสัจจนิรันดร์คือประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็น จริงทุกกรณีเห็นไหมสัจจนิรันดร์คือประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีเห็นไหมครับทีนี้แล้วสัจจนิรันดร์ที่สำคัญมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยตัวแรกก็คือ P หรือนิเสธ P ประพจน์ P หรือนิเสธ P เนี่ยมีค่าความจริงเป็น จริงทุกกรณีอย่างแน่นอนไม่ว่า P จะเป็นจริง หรือ P จะเป็นเท็จ P เป็นจริงนิเสธ P ก็ต้องเป็นเป็นเท็จ P เป็นเท็จนิเสธ P ก็ต้องเป็นเป็นจริงและซึ่งมันเชื่อมด้วยหรือเชื่อมด้วยหรือมีจริงอันใดอันหนึ่งก็นับว่ามันเป็นเป็นจริงทันทีถูกไหมถัดมาตัวที่สองก็คือ P แล้ว P ถ้า P แล้ว P สมมุติว่าถ้า P เป็นจริง อันนี้ก็ต้องเป็นจริงทั้งคู่ถ้า P เป็นเท็จก็ต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถูกไหม จริงแล้วจริงยังไงก็ได้จริงเท็จแล้วเท็จยังไงก็ได้จริงถูกไหมครับ อันนี้ก็เลยเป็นสัจจนิรันดร์ก็คือเป็นจริงทุกกรณีเลยถัดมาประพจน์ที่สามก็คือนิเสธของนิเสธของ P และนิเสธ P เรามาดูกันด้านในก่อน P และนิเสธ P ถ้า P เป็นจริงนิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จหรือถ้า P เป็นเท็จนิเสธ P ก็ต้องเป็นเป็นจริงซึ่งมันเชื่อมด้วยและ ถูกไหมในวงเล็บเชื่อมด้วยและ มีเท็จอันใดอันหนึ่ง นับว่ามันเป็นอะไรทันทีเป็นเท็จทันทีแต่มันมีนิเสธอยู่ข้างหน้ามันก็เลยจากในวงเล็บเนี่ยยังไงมันก็เป็นเท็จแน่ๆเติมนิเสธเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นจริงแน่ๆแค่นั้นเองถัดมาตัวถัดมาก็จะเป็น P ก็ต่อเมื่อ P เราเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อถ้ามีค่าความจริงที่มันเหมือนกัน ยังไงมันก็เป็นเป็นจริงอย่างแน่นอนและเช่นเดียวกับ ข้อนี้เลย P หรือ P ก็ต่อเมื่อ P เห็นไหม P หรือ P ยังไงมันก็เป็นจริง ถูกไหม P หรือ P ยังไงก็เป็นจริง ถ้า P เป็นจริง ประพจน์นี้ก็จะเป็นจริง แต่ถ้า P เป็นเท็จประพจน์นี้ก็จะเป็นเท็จด้านหลังก็จะเป็นเท็จเท็จหรือเท็จก็ต่อเมื่อเท็จยังไงก็ได้จริงแน่นอนทันไหมถัดมาสุดท้ายถ้า P แล้ว P หรือ Q ถ้า P แล้ว P หรือ Q ทีนี้ถ้า P เป็นจริง P เป็นจริงถ้า P เป็นเท็จ Q เป็น เท็จเออ P เป็นเท็จถ้า P เป็นจริงขึ้นต้นด้วยจริง เชื่อมด้วยหรือวงเล็บหลังเชื่อมด้วยหรือมีจริงอะไรหนึ่งยังไงก็นับว่ามันเป็นเป็นจริงทันทีถูกไหม จริงแล้วจริงยังไงก็ได้จริงขึ้นต้นด้วยเท็จต่อมาต่อให้ P เป็นเท็จ ขึ้นต้นด้วยเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วยังไงก็เป็นจริงอยู่ดีถูกไหมครับอันนี้คือประพจน์ที่ เป็นสัจจนิรันดร์ที่สำคัญและคราวนี้เรามาลองดูกันว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์หรือประพจน์นั้นไม่เป็นสัจจนิรันดร์วิธีการดูว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เป็นสัจจนิรันดร์เราจะดูได้สามวิธีวิธีแรกคือใช้ตารางค่าความจริง คือเขียนเขียนเลยสร้างตารางเลย สร้างตารางบอกเลยว่าจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จจริงเท็จเนี่ย สุดท้ายแล้วประพจน์ที่เขากำหนดให้เนี่ยเป็นจริงทุกกรณีไหมถ้าเป็นจริงทุกกรณีแสดงว่าประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเองแต่ถ้ามันมีเท็จอันใดอันหนึ่งนับว่ามันเป็น ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ทันทีโอเคไหมถัดมาหรือใช้วิธีที่สองคือใช้ความรู้เรื่องการสมมูลก็คือที่ได้เรียนไปครั้งที่แล้วแล้วมันจะมี เราลองย้อนกลับไป ย้อนกลับไปมันจะดูเห็นไหมอันนี้คือประพจน์ที่มันมีค่าความจริงเป็นจริงแน่นอนมีเห็นปะมันจะมีบางประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงอย่างแน่นอนเห็นไหมหรือ ใช้ประพจน์ที่สมมูลกันในการเปลี่ยนรูปแบบของประพจน์ก็ได้และเช็คว่ามันเป็นจริงทุกกรณีแบบลักษณะนี้ไหมโอเคแค่นั้นเองอันนี้คือใช้ข้อที่สอง ถัดมาข้อที่สามข้อที่สามคือใช้วิธีการหาข้อขัดแย้งโดยพิจารณาจากตัวเชื่อมอันนี้ข้ามไปเลยข้ามในเนื้อหาในส่วนนี้ไปเลยเรามาลองดูวิธีการเลยเช่นสำหรับ วิธีการหาข้อขัดแย้ง เริ่มต้นแบบฝึกหัดตัวอย่างเขาบอกว่าจงตรวจสอบว่า จงตรวจสอบการเป็นสัจจนิรันดร์โดยใช้วิธีหาข้อขัดแย้งว่าประพจน์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เริ่มต้นด้วยข้อแรกเขาบอกว่า Q หรือ P หรือ Q เห็นไหมอันดับแรกประพจน์มี Q กับวงเล็บถูกไหมที่เชื่อมกันอยู่สุดท้ายตัวเชื่อมตัวสุดท้ายคือหรือตัวนี้ดังนั้นเรากำหนดให้ ประพจน์ตัวนี้มีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จทันทีเห็นไหม เรากำหนดให้ประพจน์ที่ตัวเชื่อมตัวสุดท้ายเนี่ยประพจน์ทั้งประพจน์เนี้ย ประพจน์ทั้งประพจน์เนี้ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเพื่อจะดูว่ามันเป็นเท็จจริงไหมมันมีกรณีที่เป็นเท็จไหมแค่นั้นเองถ้ามันมีกรณีที่เป็นเท็จแสดงว่ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์แต่ถ้ามันไม่มีกรณีที่เป็นเท็จเลยแสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์แล้วเรามาลองดูกันว่า มันจะดูยังไงถัดมาเราบอกว่าเมื่อกี้เราบอกว่าทั้งประพจน์นี้ให้เป็นเท็จตัวเชื่อมตัวสุดท้ายคือหรือดังนั้น เท็จตั้งไว้ตรงหรือ เชื่อมด้วยหรือ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังตัวหน้าก็ต้องเป็นอะไรเชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าต้องเป็น เป็นเท็จทั้งคู่ ถูกไหม ดังนั้นเรารู้แล้วว่า Q เป็นเท็จ เรารู้แล้วว่าประพจน์นี้เป็นเท็จเห็นปะพยายามตั้งให้ตรงกันนะทั้งประพจน์เป็นเท็จประพจน์คือ ให้ตรงกับตัวเชื่อมนะ ถัดมาประพจน์หลัง P หรือ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า P ก็ต้องเป็นอะไร เป็นเท็จและ Q ก็ต้องเป็น เป็นเท็จเห็นไหมว่า มันมี มันมีกรณีที่มันเป็นเท็จได้อยู่ก็คือกรณีที่ทั้ง P และ Q เป็นเป็นเท็จดังนั้นข้อนี้มันมีเท็จเพียงกรณีใดกรณีหนึ่งและดังนั้นข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ไหมมีเป็นเท็จดังนั้นไม่ เป็น สัจจนิรันดร์ นิรันดร์ เห็นไหมเพราะถ้ามันเป็นสัจจนิรันดร์มันจะต้องเป็นจริงทุกกรณีเห็นไหมแต่อันนี้มีมีเท็จอันมีเท็จกรณีหนึ่งก็นับว่ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ถัดมาข้อที่สองข้อที่สองเหมือนกันข้อที่สองสังเกตดีๆมีวงเล็บ กับวงเล็บเห็นไหมดังนั้นตัวเชื่อมตัวสุดท้ายคือหรือดังนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าเชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า ตัวหน้าก็ต้องเป็น เท็จและประพจน์หลังก็ต้องเป็นเป็นเท็จเห็นไหมประพจน์หน้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จประพจน์หลังเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็เป็นเป็นเท็จดังนั้นเมื่อประพจน์หน้าดูประพจน์หน้าก่อน P แล้ว Q ถ้า P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า P ต้องเป็น P ต้องเป็นจริงและ Q ต้องเป็นเป็นเท็จเห็นไหมถัดมาเรามาลองดูตัวหลังตัวหลังเชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนกันมีค่าความจริงเป็นเท็จ ดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตัวหน้าก็ต้องเป็นเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จตัวหน้าก็ต้องเป็นเป็นจริงแต่ตัวหลังเป็น เป็นเท็จทีนี้สังเกตเห็นไหมว่า วงเล็บหน้าบอกว่า P เป็นจริงแต่วงเล็บหลังบอกว่า P เป็นเท็จ เห็นไหม เกิดข้อขัดแย้งไหมเกิดข้อขัดแย้งนี่ไงวงเล็บหน้าบอกว่า Q เป็นเท็จแต่วงเล็บหลังบอกว่า Q เป็นจริงเห็นไหมมันเกิดข้อขัดแย้งขึ้นเราก็วงตรงข้อขัดแย้งตรงนี้ไว้เพื่อที่จะเอาไว้บอกได้ว่าข้อนี้มันเกิดข้อขัดแย้งในกรณีที่เราจะสมมุติให้มันให้ประพจน์เนี่ยเป็นเท็จนะดังนั้นพอมันมีข้อขัดแย้ง เกิดขึ้น มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นดังนั้นเราเลยสามารถสรุปได้ว่าข้อนี้ เป็น สัจจนิรันดร์ เห็นไหม ดูดีๆนะถ้าพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเท็จแทนให้มันเป็นเท็จแล้วไม่มีข้อขัดแย้งแสดงว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เห็นไหมแต่ถ้าพิสูจน์แทนให้มันแทนให้ทั้งประพจน์นี้เป็นเท็จแล้วประพจน์ย่อยไม่มีข้อขัดแย้งแสดงว่าเป็นสัจจนิรันดร์นะดูดีๆนะ เห็นไหม ถัดมาเรามาลองดูข้อที่สามข้อที่สามเหมือนเดิม มีวงเล็บด้านในวงเล็บด้านในเชื่อมกับ P แล้วก็เป็นวงเล็บอีกหนึ่งวงเล็บสุดดังนั้นตัวเชื่อมส่วนสุดท้ายคือถ้าแล้วตรงนี้ถ้าแล้วตรงนี้แทนให้เป็นเท็จแสดงว่าประพจน์นี้อ่ะตรงนี้ เชื่อมด้วยและไปเชื่อมด้วยและ แล้วก็ P ตรงนี้ เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าประพจน์หน้าต้องเป็นจริงประพจน์หลังต้องเป็นเป็นเท็จถัดมาประพจน์นี้เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรทั้งคู่ เป็นจริงทั้งคู่อ่ะ แสดงว่ามันต้องเป็นจริงทั้งคู่ ทีนี้ยังไม่ต้องสังเกตก็ได้ว่าหาก็ได้ว่าประพจน์ ประพจน์นี้อะไรเป็นอะไร ดูอันนี้ก็เจอนี่ก็ได้แล้ว นี่ P เป็นเท็จ อันนี้ P เป็นจริง เห็นไหม อันนี้ P เป็นจริง อันนี้ P เป็นเท็จ เห็นไหม มันเกิดข้อขัดแย้งกัน พอมันเกิดข้อขัดแย้ง แสดงว่ามันเป็นอะไร เป็น สัจจนิรันดร์ เกิดข้อขัดแย้งปุ๊บ สรุปได้เลยว่า เป็นสัจจนิรันดร์ เห็นไหม ถัดมามาดูข้อสุดท้าย ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เหมือนเดิม ตัวเชื่อมตัวสุดท้าย ประพจน์นี้แทนให้เป็นเท็จ ตัวหน้า ตัวหลัง เชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จ แสดงว่าวงเล็บหน้าต้องเป็นจริง วงเล็บหลังต้องเป็น เป็นเท็จ คราวนี้มาดูวงเล็บหน้าบ้าง วงเล็บหน้าเขาบอกว่า P แล้ว Q เป็นจริง P แล้ว Q เป็นจริง มันมีตั้งหลายกรณีนี่ ไม่ว่าจะเป็น P เป็นจริง Q เป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นจริง หรือ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ ถูกไหม มันมีตั้งสามกรณีนี่ ถูกไหม คราวนี้เว้นไว้ก่อน มันมีหลายกรณี เป็นไปได้หลายกรณีใช่ไหม ปกติเราจะเจอแค่กรณีเดียว ถูกไหม ก็เขียนไป พอมันเป็นได้หลายกรณีไม่ต้องตกใจ เขียนไว้ก่อนว่ามันมีได้สามกรณีนะ แล้วเรามาลองดูฝั่งขวาบ้าง อีกหนึ่งวงเล็บ วงเล็บนี้เขาบอกว่า เชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จ แสดงว่าต้องเป็นเท็จทั้งคู่ ถูกไหม เชื่อมด้วยหรือแล้วเป็นเท็จ แสดงว่าตัวหน้าก็ต้องเป็นเท็จ ตัวหลังก็ต้องเป็นเท็จ ดังนั้นนิเสธ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ เมื่อนิเสธ P เป็นเท็จ แสดงว่า P เป็นอะไร P ก็ต้องเป็น เป็นจริง วงเล็บหลังบอกให้เรารู้ว่า P ต้องเป็นจริงนะ Q ต้องเป็นเท็จนะ แต่วงเล็บหน้ามีกรณีที่ P เป็นจริง Q เป็นเท็จไหม ไม่มี เห็นปะ แสดงว่ามันเกิดข้อขัดแย้งไหม เกิดข้อขัดแย้ง แสดงว่าพอมันเกิดข้อขัดแย้ง ปุ๊บ เราก็ทำไม่ได้เลย ตอบได้เลยว่าข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ เห็นไหมครับ แค่นี้เอง อันนี้คือ ตัวอย่าง เห็นไหม อันนี้คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า ให้ทำแค่ข้อคู่ก็พอ เห็นไหม นี่ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับ มีแค่นี้ สิบสี่ ข้อ ทำแค่ข้อคู่ก็จะเป็น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เห็นไหม แค่นี้เองแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน โอเคไหมครับ ครั้งนี้ก็ถ้าไม่เข้าใจเหมือนเดิม คุณสามารถที่จะ ถามมาได้ว่าไม่เข้าใจตรงไหน สงสัยตรงไหน สอบถามมาได้ตลอดเลย โอเคไหมครับ